เพื่อน คันนากว้างก็ขับรถเข้ามาเก็บผลผลิตได้นะครับเพื่อนเนาะวันนี้ก็มาตัดปลีกล้วยกันครับ นี่ ยางกล้วยหยดไหมหยด นี่ครับ ตัดเสร็จก็เก็บใส่รถครับ แล้วเราก็ไปกันต่อเลย ปลีกล้วยนี้สุดแล้วนะครับเพื่อนๆ เราออกมา สะดวกได้ง่ายดีครับ ขึ้นรถทำงานก็ได้ครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาเก็บกล้วยกันนะครับ อันนี้เป็นกล้วยไข่เบ้านะครับกล้วยไข่ เป็นเครือที่สองของสวนแล้วนะครับก็จะตัดเครือนี้ไปด้วยเลยเพื่อน นี่นะครับแต่เอาไว้หน่อยนะอันนี้ เต็มที่แล้วครับเนาะ เครือที่สองของสวนนะครับก็ได้กินพันเดียวนี่แหละครับ กล้วยไข่นี่แหละครับ นี่นะเพื่อน โอ้วีโตวีโต นะครับพยายาม ส่วนต้นกล้วยนะครับ เราก็เอาไปเป็นปุ๋ยเลยจ้า เป็นอินทรีย์วัตถุคลุมหน้าดินพอดีเลยครับเนาะ ช่วงหน้าแล้งอย่างนี้นะครับต้องการอินทรีย์วัตถุพอดีเลย ได้กล้วยนี่นะครับนอกจากมีประโยชน์ดูแลดินนะครับให้ความชื้นกับดินแล้วก็ จุลินทรีย์รากกล้วยเนาะเพื่อนเนาะ ก็จะทำให้ดินเราสมบูรณ์มากขึ้นด้วยนะครับ ปลูกพืชอะไรก็ พอจะผ่านแล้งได้นะครับ และยังได้กินผลผลิตเนาะ ต้นยังเป็นประโยชน์สามารถคลุมดินได้อีกครับ ประโยชน์มากมายนะกล้วย ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็ปลูกไว้เถอะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เครือนี้ ตัดเลยเหรอ อีกสักอาทิตย์ปะ <laughs> โอเคครับพาเพื่อนๆมา ขับรถเก็บผลผลิตกันครับเพื่อนๆนะวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ